สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องเจ้าขา เช้าเช้าเวลากาแฟ มานั่งเว้าแวะๆกับพี่น้องคือเก่า เปลี่ยนบรรยากาศ ดื่มกาแฟหน้าบ้านค่ะ เวลานี้ 7 โมงกว่าค่ะพี่น้องค่ะ ได้ยินเสียงนกเสียงกา เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องนำค่ะพี่น้องค่ะ ก็เกาะติดสถานการณ์ 4 กอสตอรี่อย่างที่ว่า แต่ก็เป็นวังเยี่ยมแล้วล่ะค่ะ ไม่ใช่ 4 กอแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ตามที่ขึ้นหัวข้อเลยค่ะ ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ มิสเตอร์ชัยพลไม่มีเงินซื้อที่ เอาที่ไหนจ่าย มาดามหน่อยวิเคราะห์ อันนี้เป็นการที่พูดถึงเรื่องราวของมิสเตอร์ชัยพล แล้วก็ผู้ใกล้เคียงยูทูบเบอร์ข้างกายอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือยายอิซิ อิซินั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ อิซิวอนแฟนว่างั้นนะคะพี่น้องค่ะ เมื่อคืนมาดามหน่อยไปนั่งฟังของยายอิซิออกมาแถลงการณ์ <laughs> ออกมาสื่อสารมวลชนอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ยายอิซิบอกว่ากับการที่มิสเตอร์ชัยพลไปตรงนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง ว่าจะเป็นค่านู่นค่านี่สารพัดเยอะแยะมากมาย แล้วก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนช่วยกันอุดหนุนสนับสนุนครีม TP สกินว่างั้นน่ะนะคะพี่น้องขา ออกมาทำท่าตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ มาดามหน่อยเห็นแล้วก็คันแข้วนะคะพี่น้องขา ว่ากับการที่ออกมาเป็นแบบนั้นอะไรอย่างไร เหมือนเป็นชีวิตเจ้าของอย่างนั้นแหละประมาณนั้นนะคะพี่น้องขา พยายามที่จะออกมาบอกว่าให้พี่น้องประชาชน FC ทุกคนช่วยกันซื้อ เพราะว่าช่วงนี้ลุงพลมีปัญหาเยอะแยะมากมาย ต้องเสียเงินเสียทองอะไร เฮ้ย มันไม่ใช่ เขาเรียกอะไร มันไม่ใช่หน้าที่ของยาย ยายไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขานะคะ โอ้โห ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ เป็นตาหน้าอีโตน เป็นตาหน้าสงสารแต่ยาย จริงๆล่ะ อันนั้นมันหน้าที่ไม่ใช่ รับผิดชอบก็ไม่ใช่อะนะคะ คุณยายเจ้าขา เห็นแล้วก็คันแข้วจังซั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามาดามหน่อยไปติดตามดูแล้วก็ โอ้โห ออกมาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ พยายามที่จะให้พี่น้องประชาชนให้ความสงสาร มันจะไปสงสารเขาทำไม จะไม่ต้องไปออกตัวแทนเขา เจ้าบ่แม่นแม่เขา เจ้าบ่แม่นญาติพี่น้องเขา แค่เจ้าไปเป็นนางรำ แม่ใหญ่ แค่เจ้าไปเป็นนางรำแค่นั้นเอง รำอะเยาะอะแยะ เจ้าบ่มีอันผู้ใดมาจ้างเจ้ารำแล้วติ หรือจั่งใดคะ ออกมาตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ โอ้ย บ่ได้ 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 บ่ถูกตาหม่อมแม่ค่ะ บ่ถูกตาหม่อมแม่ หม่อมป้า หม่อมยายสวีเดนนี่ล่ะค่ะ อันนี้ก็คือยายตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จน่ะ หม่อมแม่ไม่เห็นด้วยนะคะ ที่บอกว่าไปให้เขาซื้อข้าวซื้อของซื้อครีมนู่นนี่นั่น เพราะว่ามิสเตอร์ชัยพลต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมาย แล้วก็ตัวเองก็ว่าจะไปที่ วังใหม่ของมิสเตอร์ทรายพลก็บอกว่าไม่อยากจะไปไม่อยากรบกวนก็เห็นเสียเงินเสียทองสร้างนู่นนี่นั่นก็ไม่อยากจะไปรบกวนไม่ให้เป็นภาระลุงป้าเอ๊ะจะพูดกันแน่กันแหนใครหรือเปล่าไปไม่ไปเพื่อที่จะ ไม่อยากให้ไปเป็นภาระของลุงป้าเฮ้ยเขาไปเขาก็ไปเรื่องของเขาไปก็ไปนู่นนี่นั่นเรื่องของเขาก็คนที่คนเขาชอบคนเขาติดตามอะไรอย่างง่ายอยู่ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ข้างกายไม่ว่าจะเป็นใครที่เขาไปมันจะไปเกี่ยวอะไรกับว่าเกรงใจ ลุงป้าหรือไม่ก็ กว่าจะไปหรืออะไรจะไปก็คิดหนักอยู่เหมือนกันไม่อยากจะรบกวนเพิ่นว่าน่ะนะพี่น้องโอ้โหอีแม่อกสิแตกตายไม่ใหญ่เจ้าจะมาทำท่าตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จมันบ่เป็นเรื่องเล่าของเจ้าถ้าพูดตามจริงนั่นน่ะโอ้ยสงสารเขาบ่มีเงินบ่มีทองมาฟังแม่เล่านะมาฟังแม่เล่าอ่ะนะคะพี่น้องกาอ่ะหลายคนเนาะพี่น้องเนาะหลายคน มีการวิพากษ์วิจารณ์ มันก็ไม่ผิดหรอกนะพี่น้องนะไม่ต้องดราม่านะคะการวิพากษ์วิจารณ์มันก็ไม่ผิดหรอกในกรณีมิสเตอร์ชัยพลในส่วนของเงินซื้อที่ในส่วนของถ้าไม่มีเงินจ่ายมีการไปวางมัดจำเท่านี้แล้ว 4-5 หมื่นไปแล้วแล้วก็กี่วันกี่วันถึงจะจ่ายเงินสดหรือมาทำสัญญาอะไรอย่างไรต่อเนื่องที่ยังไม่มีใครออกมาเปิดเผยว่าที่ของมิสเตอร์ชัยพลที่น่าจะเป็น8ไร่หรือ16ไร่เป็นเงินเกือบล้านหรือเกือบ2ล้านอันนั้นก็คือยังไม่มีใครออกมา ฟันธงว่าเป็นชื่อของใครซื้อหรือยังซื้อแบบไหนจะผ่อนจะจ่ายจะยื่นธนาคารถ้ายื่นธนาคารแล้วจะได้หรือยื่นธนาคารจะผ่านหรือถ้าไม่ผ่านก็จะเป็นการเช่าที่คุยกับเจ้าของเขาเป็นวันๆไปเพื่อทำคอนเทนต์อันนี้ก็เป็นข่าวมาเยอะแยะแต่มาดามหน่อยมาวิเคราะห์อย่างนี้แล้วกันนะคะพี่น้องคะฝ่ายวิเคราะห์อย่างนี้แล้วกันเป็นจริงไม่เป็นจริงเราไม่รู้แต่ที่มาดามหน่อยวิเคราะห์ไปแบบนี้ให้พี่น้องประชาชน FC ฟังแล้วกันนะคะพี่น้องคะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องเงินชัยพลมาดามหน่อยนี่ยืนยันเลยค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ากับการที่พูดตามความเป็นจริงค่าใช้จ่ายชัยพลเยอะนะเยอะนะเอามามองตรงนี้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะค่าใช้จ่ายชัยพลไม่ว่าจะเป็นรถคันเก่าก็ 9,500 ต่อเดือนเพราะว่าตอนที่มีเรื่องราวกันใหม่ๆนั่นน่ะก็จะมีการผ่อน7ปีรถคันนั้นน่ะรถแคปคันนั้นน่ะนะคะ ไฮแลนเดอร์คันนั้นน่ะนะคะพี่น้องขาผ่อน7ปีแต่ตอนที่เกิดเรื่องก็ผ่อนไปแล้ว2ปีเหลืออยู่5ปีแต่พอเกิดเรื่องมานี่ก็ปาเข้าไป2ปีแล้วจาก5ปีมันก็คงจะเหลือ3ปีตีตัวเลขกลมๆมันนะคะพี่น้องขาเหลืออีก2ปีกว่า3ปีเพื่อที่จะจ่ายรถคันเก่าคันนั้น 9,500 ต่อเดือนนั่นข้อที่1ข้อที่2ก็คือรถตู้ที่ไปทำเรื่องราวไปดาวนี่แหละค่ะพี่น้องขาก็ผ่อนเดือนละ 16,000 นั่นก็คืออีกรถคันหนึ่ง2อย่างนี่ต้องผ่อนแน่นอนต้องจ่ายแน่นอนอย่างที่เรารู้กันอันนี้คือตัวเลขจริงนะคะพี่น้องคะ 1,500กับ 16,000นี่ต้องจ่ายเรื่องรถแล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องทนงเรื่องทนายเรื่องอะไรก็ตามหนี้สินต่างๆพลุงพลังก่อนหน้านั้นแล้วก็มีหนี้มีสินอะไร แล้วก็ทนายนี้ต้องจ่ายอยู่แล้วอย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะการที่ไปนู่นไปนี่เป็นเรื่องเป็นราวมันก็ใช้เงินนั่นก็คือเงินมาอยู่แล้วเยอะอยู่แล้วถามว่ารายได้ชัยพลถ้าพูดถึงว่าทาง YouTube ก็ได้นิดหน่อยเพราะว่า ผู้คนยอดวิวก็ไม่ได้เยอะมากมายไม่ได้มีคนสนใจมากมายเท่ากับช่องที่ติดตัวเท่ากับช่องเมเดย์อย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะซึ่งช่องนี้เขายังคงอันดับหนึ่งในการที่มีผู้คนยอดวิวแน่นอนมันก็เป็นรายได้ดีล่ะค่ะพี่น้องนะเราก็ปฏิเสธไม่ได้แล้วก็ของมิสเตอร์ชัยพลถ้าบอกว่ารายได้จากขายผลิตภัณฑ์ขายครีมผลิตภัณฑ์ขายครีมก็ยังยืนยันว่าตอนนี้จากคนอื่นอาจจะวิจารณ์แต่มาดามหน่อยเห็นในสิ่งที่คิดว่าการที่ขายผลิตภัณฑ์ขายครีมก็คงจะไม่ได้รับความนิยมชมชอบเท่าที่ควรตั้งแต่ตอนแรกอาจจะมีการมีปัญหาเช่นอาจจะมีปัญหาของคุณนาทีที่เข้ามาแล้วก็โอเคอาจจะเป็น CEO แล้วก็อาจจะเป็นนู่นนี่แล้วก็ระยะหลังข่าวออกมาแล้ว กับคุณนาทีนี่เป็นข่าวที่ออกมาในทางที่ไม่ดีแล้วก็ ดูค่ะพี่น้องคะดูความเหินห่างระหว่างมิสเตอร์ทรายพลกับนาทีเนี่ยก็เหมือนกับว่าอาจจะมีการก็แค่ไปวันๆไม่ค่อย ถ้าเราดูตามความจริงก็ไม่ค่อยสนิทสนมไม่ค่อยไว้วางใจซึ่งกันและกันประมาณเพียงแต่ว่าโอเคยังคีปในสิ่งที่ดีๆไว้นิดนึงอยู่มาดามหน่อยมองอย่างนั้นนะคะพี่น้องคะแต่คราวนี้ค่ะพี่น้องเรื่องที่เอาตีกลมๆก็คือ8ล้าน8ไร่16ไร่ตีเป็นเงินล็อตแรกก็คือ1ล้านล็อต2ก็คือเฉียด1ล้านเฉียด2ล้านนั่นแหละค่ะพี่น้องถ้า16ไร่นะคะพี่น้องคะแต่มาดามหน่อยวิเคราะห์จำไว้นะพี่น้องนะมาดามหน่อยวิเคราะห์อย่างนี้วิเคราะห์อย่างนี้ค่ะพี่น้องคะกรณีที่ดิน ถามว่ามิสเตอร์ชัยพลเขามีผู้ที่ให้ความไว้วางใจแล้วก็ผู้ที่สนับสนุนอย่างเป็นทางการเรื่องการเงินการทองมีเป็นหลักอยู่แล้วนี่ข้อที่1ข้อที่2กับการที่เงินเขาเก็บสะสมก่อนหน้านั้นที่ มีผู้คนให้ความนิยมชมชอบมากกว่าทุกวันนี้เนี่ยก่อนหน้านั้นเขามีเยอะนั่นคือเงินเก็บเขามีเยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเขาหรอกค่ะพี่น้องขาว่าไม่มีเงินว่าไม่มีเงินซื้อนู่นนี่นั่นเพียงแต่ว่ามิสเตอร์ชัยพลมันมีเทคนิคแพรวๆเว้ยครับพี่น้องขามันมีเทคนิคแพรวๆกับการที่จะเอาเงินออกมาใช้หรือนู่นนี่นั่นจะหาเรื่องว่าโอเคจะให้ FC สงสารมันมีเทคนิคอยู่แล้วตรงนั้นเราต้องมองตรงนั้นแต่ถ้าเป็นไปตามที่ FC ตามที่โซเชียลมีเดียเขาพูดกันว่าอาจจะไม่มีเงินอาจจะมีเงินน้อยหรืออาจจะไม่มีแล้วก็มีการไปจองที่จองทางตรงนั้นจริง วาง 50,000 แล้วก็จะมีการทำสัญญาไปยื่นกู้แบงค์ถ้าผ่านไม่ผ่านอะไรยังไงก๊อกที่2ค่ะพี่น้องขาเรามองข้ามไปก๊อกที่2เมเดนั่นแหละค่ะพี่น้องขาเป็นตัวช่วยเป็นตัวสนับสนุนเป็นตัว support เพราะว่าช่องเมเดเนี่ยถ้าจะพูดตามจริงตั้งแต่เขาเข้าไปเขามีเทคนิคในการเข้าไปเขามีเทคนิคในการหาเงินไปอยู่ตรงนั้นสองผัวเมียแล้วก็มีไอเดียมีเทคนิคอาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างก็ไม่ว่านะคะพี่น้องคะแต่พี่น้องประชาชนให้ความนิยมชมชอบเขามีคลิปคนดูเป็นหลายแสนแน่นอนการที่มีคลิปหลายแสนวันหนึ่งเขาลงไม่ต่ำกว่า2คลิปอย่างที่ว่าฉะนั้น 2-3 คลิปคลิปละเป็นแสนก่อนหน้านั้นเงินทั้งนั้นล่ะค่ะพี่น้องขาหลักล้านต่อเดือนมีอยู่แล้วหลักล้านต่อเดือนในการที่รับหรือไม่ก็ 5-6 แสน 7 แสนต่อเดือนมีอยู่แล้วในการที่คนคนหนึ่งเข้าไปเกาะติดสถานการณ์ผู้ใกล้ชิดของมิสเตอร์ไซพลแน่นอนล่ะค่ะเป็นช่องเดียวที่ก่อนหน้านั้นก็มีช่องอื่นแต่เขาโอเคออกไปแล้วเราก็ไม่พูดถึงแต่ช่องเมเดเนี่ยเขาเป็นช่องที่เกาะติดสถานการณ์ตรงนั้นแล้วก็มีเงินมีทองจากการที่ทำ YouTube ตรงนั้นค่ะพี่น้องคะไปเป็นยูทูบเบอร์ตรงนั้นได้เงินอันดับหนึ่งที่สุดของกกอกเลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือที่มาที่ไปทำไมมาดามหน่อยถึงพูดตรงนี้แน่นอนเขาสำรองเขา support แล้วก็เป็นข่าว แว่วๆมาไอ้ที่16ไร่นี่8ไร่เป็นของทรายพลนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอีก8ไร่ของเขานั่นแหละนี่คือวิเคราะห์นะพี่น้องนะไม่ได้เห็นข้อมูลจริงแต่มาดามหน่อยวิเคราะห์ในสถานการณ์ที่เป็นไปแบบนั้นคิดว่าเป็นรูปแบบนี้ข้อที่1 8ไร่ของชัยพลอีก8ไร่รวมเป็น16ไร่นี่ของเมเดนั่นล่ะแต่เขาไม่พูดเขาไม่เอ่ยเขาไม่หนุเพียงแต่ทำหน้างึกงักใส่กันแค่นั้นเองเราจับผิดได้นะคะพี่น้องคะข้อที่1ก็คือคนละ8ไร่ข้อที่2ก็คือถ้าเราไปดำเนินการโดยที่เมเดนี่แหละเป็นคนช่วยในเรื่องที่ดงที่ดินที่จะไปขอสินเชื่อขอผ่อนถ้าสมมุตินะคะพี่น้องคะมีระยะเวลาเท่านี้เท่านี้ตามที่อาจจะเป็นการวางเงินจริง 50,000 แล้วก็จะเป็นการนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรแล้วก็ไปเช็คดูความถูกต้องเห็นบอกว่าเป็นนส3 4จอะไรพวกนี้นั่นก็เท่ากับว่าเป็นสิ่งที่แน่นอนถ้าไปเช็คตรงนั้นแล้วมันไม่สามารถที่จะมีใครฟ้องร้องอะไรยังไงได้แล้วก็จะย้ายไปอยู่ตรงนั้นเป็นถาวรของมิสเตอร์ทรายพลเขาเล็งเห็นตรงนั้นโดยเฉพาะช่องเมเดเล็งเห็นตรงนั้นแล้วทำไมมาดามหน่อยถึงบอกว่าเอาเงินที่ไหนมาจ่ายนั่นแหละค่ะพี่น้องคะนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามแต่มาดามหน่อยไม่ได้มองข้ามมาดามหน่อยวิเคราะห์ไว้อย่างนี้ว่าสมมุติว่าเป็นตามข่าวจริงวางเงินมัดจำไป 50,000 หลังจากนั้นทำเรื่องว่าโอเคยื่นที่ดินสินเชื่ออะไรอย่างไรเพราะว่าเขายังมีหนึ่งละเขายังมีบริษัทการันตีอย่างเช่นของ มิสเตอร์ทรายพลก็มี บริษัท รองรับแล้วก็เขาหมุนเวียนการเงินอยู่ หรือเขาสินเชื่อหรืออะไรอย่างไร นั่นข้อที่หนึ่งก็คือทำกระบวนการของธนาคาร การสินเชื่อที่จะซื้อที่ซื้อทาง อาจจะผ่านหรือไม่ผ่านแต่ถ้าเรามองว่าเขาทำแบบนั้นแล้วไม่ผ่าน พอไม่ผ่านแล้วทำอย่างไรคะพี่น้องคะก็เงินจากเมเดนี่แหละค่ะพี่น้องคะเงินจากเมเดนี่แหละที่จะสำรองจ่ายให้เขาสด แค่เงินของตัวเอง 16 ไร่เอาอย่างนี้ละกัน ไม่ถึง 2 ล้าน แน่นอนเมเด support ได้อยู่แล้ว ครึ่งหนึ่งของเขา ครึ่งหนึ่งของมิสเตอร์ไซพลทำไมมาดามหน่อยมองอย่างนั้น เพราะว่าอะไรครับพี่น้องคะ อย่างที่บอกใครๆถ้าไปเกาะติดสถานการณ์ที่มีผู้คนติดตามยังมีความนิยมชมชอบของมิสเตอร์ไซพลอยู่เนี่ยแล้วต่อไปอนาคตถ้ามีการย้ายพญาปูนปั้นไปจริงๆแล้วผู้คนก็จะเข้าไปเป็นแหล่งท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นอะไรเศรษฐกิจตรงนั้นก็จะคึกคักคึกคืนขึ้นมันมีแน่นอนฉะนั้นก็คือเมเดกับเหน่งเนี่ยมองเห็นอยู่แล้วว่ากับการที่ไปอยู่ตรงนั้นแน่นอนล่ะค่ะพี่น้องคะ support ตรงนี้เพื่อที่จะสมมุตินะสมมุติว่าชัยพลอาจจะไม่มีเงินพอหรือชัยพลอาจจะนู่นจะนี่อะไรอย่างไรแน่นอนตัวสำรองก็คือเมเดกับเหน่งนี่แหละจะต้องมีการ support เรื่องเงิน2 ล้านมันชิวๆสำหรับช่องนี้ยังเพราะว่าเขาเองไปเกาะติดสถานการณ์ตรงนั้นเขาต้องการที่จะไปทำ YouTube นู่นนี่นั่นไม่ต้องการที่ให้แตกหักไม่ต้องการนู่นเขาพยายามที่จะ keep ตัวเขาเอง protect ตัวเขาเองเพื่อที่จะเกาะติดสถานการณ์หากินตรงนี้ไปเรื่อยๆสังเกตดูแต่ละคลิปของเขาขนาดของมิสเตอร์ไซพลเองคนดูแค่หลักพันหมื่นต้นๆแค่นั้นเองแต่ของเขาเนี่ยหลักเฉียดแสนหลักเฉียดแสนว่างั้นแต่วันหนึ่งเขาลงตั้ง2ตั้ง3คลิปเป็นเงินทั้งนั้นแหละค่ะพี่น้องคะถามว่าแลกไหมต้องแลกเขาต้องแลกแลกนี่หมายถึงว่าซื้อใจกันและกันก็มีการทำเรื่องทำราวกันสมว่าไม่ได้จริงๆเขาไปจ่ายให้แล้วก็ทำเรื่องทำราวแล้วก็ทางนี้จะผ่อนอะไรอย่างไรเขายอมอยู่แล้วเพื่ออนาคตที่จะได้ไปเกาะติดสถานการณ์ตรงนั้นเพื่อไม่ให้มีปัญหาเพื่อไม่ให้โดนดีดเพื่อไม่ให้อะไรยังไงเพราะเขารู้แล้วว่าเขาเกาะติดสถานการณ์เป็น YouTube ไปทำ YouTube ไปเป็นยูทูบเบอร์ข้างกายมิสเตอร์ไซพลแล้วก็อนาคตมีผู้คนไปเยอะแยะอะไรมากมายแล้วก็เป็นกุนซือนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็ปฏิเสธไม่ได้มาดามหน่อยมองตรงนั้นแต่ก็ระวังนิดนึงการที่กุนซืออย่างน้อยก็คือเราไม่มีประสบการณ์เราไม่รู้ทุกเรื่องฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในการที่ต่อไปอนาคตอาจจะเกิดปัญหาซึ่งกันและกันแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเป็นมาดามหน่อยถ้าไปเกาะติดเป็นเมเดขนาดนั้น เงินแค่2 ล้านมาดามหน่อยจัดเลยจัดนี่ก็หมายถึงว่าถ้าสมมติว่ามิสเตอร์ไซพลเรื่องที่เรื่องทางเขาไม่ผ่านจ่ายให้เลยแล้วก็มีการทำสัญญากันกำขี้ดีกว่ากำตด ได้หรือไม่ได้คืนได้คืนหรือไม่ได้คืนก็แฟร์ๆเพราะเงินได้มาจากการเกาะติดสถานการณ์เป็นยูทูบเบอร์ของกกอกของมิสเตอร์ไซพลแลกค่ะมาดามหน่อยถ้าเป็นมาดามหน่อยแลกเพราะว่าต้องการที่อยู่ใกล้ชิดต้องการที่จะทำไหนๆก็คือบากหน้าบากตาไปตั้งรกรากอยู่ตรงนั้นทั้งสองผัวเมียแล้วนี่มาดามหน่อยคิดว่าข้อนี้แหละค่ะพี่น้องขาต้องเป็นการ support เป็นการที่สำรองจ่ายเป็นการที่ เป็นผู้สนับสนุนหลักในกรณีที่ดินมาดามหน่อยคิดว่าตรงนี้แน่นอนเขาถึงมั่นใจสร้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างไรแต่ถ้าพูดถึงกรณีสองอย่าง ชัยพลอาจจะไม่มีเงินหรือมีแต่เขามีลูกเล่นแพรวๆแต่ถ้าทำเรื่องราวไม่ได้คนที่ support อยู่เป็นเมเดกับเหน่งนี่แหละต้องไป support เรื่องเงินเพราะว่าเงินล้าน2ล้านชิวๆเอาคนละครึ่งก็เท่ากับว่าออกให้มิสเตอร์ชัยพลตีซะล้านเอาง่ายๆนะคะพี่น้องคะชิวๆสำหรับเขาอยู่แล้วเพราะเขาก็ได้เงินได้ทองเยอะแยะแล้วอนาคตก็จะได้เยอะมากกว่านั้นและเป็นคู่ใกล้ชิดเป็นผู้ที่กุนทรงกุนซือด้วยเนี่ยแน่นอนละค่ะพี่น้องค่ะช่องทางทำมาหากินได้ตลอดชีวิตอยู่แล้วแล้วก็ถ้าย้ายไปตรงนั้นแล้วก็พื้นที่มันก็ location ก็ดีแล้วก็พื้นที่ก็กว้างทำอะไรได้หลายอย่างยิ่งเอาพญานาคไปอยู่ตรงนั้นแน่นอนเศรษฐกิจฟุ้งเฟ้อแน่นอนนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะอันนี้คือลองคิดตามดูนะคะพี่น้องค่ะอันนี้คือวิเคราะห์ เราอาจจะมองข้ามไปเงิน support เงินตัวสำรองเงินที่รอให้ มิสเตอร์ชัยพลกรณีที่ดินเมเดนั่นแหละค่ะเมเดกับเหน่งนั่นแหละค่ะเขามีเงินเยอะแยะไม่ได้เกี่ยวกับเงินทางอื่นเงินจากการทำ YouTube ที่เกาะติดสถานการณ์มิสเตอร์ชัยพลนี่แหละค่ะแลกไหมมาดามหน่อยถ้าเป็นมาดามหน่อยมาดามหน่อยก็ต้องแลกเงินแค่ล้านเดียวเพราะว่าอีกล้านหนึ่งก็เป็นของตัวเองเงินแค่ล้านเดียว support ให้มิสเตอร์ชัยพลจะจ่ายคืนอะไรยังไงก็ว่าไปแต่ที่สำคัญก็คือได้เกาะติดสถานการณ์ตรงนั้นมาดามหน่อยว่าแลกค่ะลองดูนะพี่น้องนะรอดูว่าจะเป็นตามที่มาดามหน่อยวิเคราะห์ไหมขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจค่ะพี่น้องค่ะถ้ามีอะไรที่ตื่นเต้นเราจะเอามา วิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยอีกทีหนึ่งนะคะถือว่าวิเคราะห์นะคะขอบคุณค่ะ